สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพักเรื่องเรียนอีกวันหนึ่งนะ วันนี้พี่มาสอนพับนกนะครับ ให้น้องๆนะครับ ใครที่อยาก หัดพับนะครับ เป็นการพับนกทั่วๆไปง่ายๆนะครับ เริ่มกันเลยนะ พี่มีกระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งนะครับ ด้านกว้างด้านยาวแบบเหมือนกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เริ่มพับจากมุมด้านหนึ่งนะครับ พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะทำให้กระดาษมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ คือพับนะครับ รีดเลยนะครับ พับจาก ด้านนี้นะครับ พับลงมานะครับ มันก็จะเหลือส่วนนี้นะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ ฉีกออกนะครับ พี่ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ฉีกได้ อ่า ฉีกส่วนนี้ เราพักไว้นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ได้สี่สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ พับออกมานะครับ กางออกนะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันดับต่อไปนะครับ พับไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ได้สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็พับมุม อย่างนี้นะครับ เข้ามา มันจบกันนะครับ พับเลยนะครับ อันนี้น้องๆเอาไป พับเล่นได้นะครับ เป็นพับนกง่ายๆนะครับ เอาไว้คลายเครียดนะครับ พอพับได้แล้วนะครับ จากอย่างนี้นะครับ ดูอีกที พับอย่างนี้ อ่า มันก็ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เล็กกว่าเดิม โดยมันจะมีช่องอยู่อย่างนี้นะครับ สองอันนะ เราก็จะกางช้าๆนะครับ เราก็จะกางช่องแรกออกนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ รีดซะนะครับ อ่า ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันหยุดไว้ก่อนก็ได้นะครับ เช็คว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ เหมือน เหมือนกับของพี่ไหมนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็กลับมานะครับ มาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันมีนี้อยู่นะ เราพลิกนะครับ กดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยพับอย่างนี้ พับไอ้นี่มานะครับ ตรงนี้จะ ตรงนี้จะงงๆหน่อยนะครับ ทำช้าๆนะครับ ค่อยๆเปิดดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ นี่ มันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษรูปทรงแบบนี้นะครับ นะข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูใหม่นะมันมาอย่างนี้นะ นี่นะมาจากนี้นะ พับมาอย่างนี้ นะครับ เอาตรงกลางของตรงเนี้ยมาอยู่ตรงมุมนี้นะครับ โอเคมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับหันให้มันอยู่อย่างนี้นะครับให้ตัวที่มันเปิดได้อยู่อยู่ต่อหน้าเราหันเข้าหาตัวเองนะครับ พับมันขึ้นนะครับ พับมันขึ้น อ่า พับมันขึ้นนะครับพยายามจัดหน่อยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะพับเข้ามานะครับ มันก็จะพับตามเข้ามา เราก็จัดให้มันตรงๆนะครับ จัดตรงเนี้ยมันตรงๆนะครับ ตรงนี้จะเริ่มยากแล้วนะพยายาม ดูช้าๆนะครับเปิดซ้ำๆก็ได้นะครับ พับอย่างนี้นะครับ นี่ พยายามจัดให้มันสวยๆนะครับ อ่าเราก็จะได้กระดาษหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ทันไหมถ้าไม่ทันเปิดดูอีกรอบนะแต่คราวนี้เราก็ทำ อีกพลิกกลับนะครับทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆดูนะครับช้าๆนะครับ ค่อยๆจัดให้มันตรงๆนะครับ รีดได้นะครับ ฝั่งนี้เราก็จัดได้ อย่างนี้นะครับ นี่พับขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ทำไม่ได้ครั้งแรกไม่เป็นไรนะครับ พี่ก็ทำไม่ได้นะครับครั้งแรก ก็ทำหลายๆรอบนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับ ค่อยๆจับค่อยๆดูช้าๆนะครับเราก็จะได้อะไรแบบนี้ ครับดูนะครับเช็คนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ คราวนี้หันแบบนี้ นะครับ พับไอ้มุมเนี้ยเข้ามานะครับตรงกลาง แล้วก็รีดตรงๆเลยนะครับทำสองด้านเหมือนกัน ครับ ก็รีดนะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับพลิกกลับนะครับ ทำเหมือนกันสองด้านนะครับ รีดให้มันตรงกันนะครับ นกเราจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ อ่า พอพับได้แบบนี้แล้วนะครับ เหมือนด้านกันแล้วสองด้านนะครับแล้วก็ นี่ครับพับตรงกลางออกอย่างนี้ พับพับมันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ แล้วก็รีดให้มันตรงๆนะครับสวยๆอ่าขาดหน่อยนะครับ พอรีดตรงๆสวยๆแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็คราวนี้พับหันนี้ที่ฉีกๆเนี่ยขึ้นออกไปข้างนอกนะครับหันนี้เข้าหาตัวพับขึ้นนะครับ พับขึ้น ครับ สองด้านพับขึ้นนะครับ อ่าพับขึ้นแล้วนะครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆใจเย็นนะพับขึ้นแล้วนะครับ ที่สวยๆนะครับ คราวนี้เราจะมา แบะตรงกลางตรงนี้ออก นี่ ทำฉีกทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า มันจะ คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ ฉีกทั้งสองข้างออกนะครับ อย่างนี้แล้วคราวนี้ตัด กลางออกได้เลยครับ นี่ แล้วก็ได้อะไรที่หน้าตาคล้ายๆนกที่เขาพับกันนะครับ คราวนี้เราก็ทำหัวให้มันหน่อยนะครับ อย่างนี้ ดูนะครับ อย่างนี้พับเข้าไปอย่างนี้ จัดหัวให้มันหน่อยฮะ เราก็ได้นกนะครับ อ่า ถ้าไม่ทันนะครับ เปิดดูอีกรอบ ทำใหม่นะครับ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ครั้งแรกพี่ก็ทำไม่ได้นะครับ ทำ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้ โอเคเนาะ แค่นี้แล้วกัน เอาไปฝึกกันดูนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆมาฝาก เอาไว้พับเล่นคลายเครียดได้นะครับ สวัสดีครับ